สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านซาเล้งนะครับรัชดาซอยสี่นะครับก็วันนี้เรามีเล่นคอนเสิร์ตกันที่นี่
ครับผม อ่า ครับผม
ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วเตรียมตัวขึ้นแล้ว
ครับ โดยในวันนี้ครับเราจะพิเศษหน่อยฮะว่าเราจะให้ทุกคนเห็นทุกคนเลยคือใครชอบคนไหนรักคนไหนอยากเชียร์คนไหนเราได้ดูกันตัวต่อตัวไปเลยดังนี้ครับ นี่เอาละฮะตอนนี้ใครชักชอบใครก็ดูกันเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปมันกัน มันกัน
มือมือมือ สวัสดีทุกคนพร้อมหรือยัง Yeah. ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว Yeah. One, two, one, two, three, four. Yeah. สาม หูฟังแต่เธอไม่ยังคิดไอ้ฉันจะถูกจะผิดชีวิตแขวนอยู่บนปากใคร ก็ไม่รู้ เธอไม่รู้ ยังเชื่อตามเข้าไปฉันก็พูดไม่ค่อยออกรู้แต่ว่าที่เขาบอกคิดในแง่ดีไม่ออกก็หวังดียังไงเถียงก็เถียงเธอไม่ออกรักวันนั้นที่ฉันบอกเขามาลบมันให้ออกหายไปเมื่อไรมาฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลอวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอจนอยู่จนหลงงมงายรักมากมายที่สุดก็พังมาก Yeah.
เธอหูฟังแต่ถ้าเธอยังคิดเธอรู้ที่ถูกที่ผิดชีวิตฉันนั้นยืนฝั่งไหน เธอก็รู้ แต่ไม่ดู ยังฟังตามเข้าไปฉันก็พูดไม่ค่อยออกรู้แต่ว่าที่เขาบอกคิดในแง่ดีไม่ออกว่าหวังดียังไงเถียงกันเถียงเธอไม่ออกรักวันนั้นที่ฉันบอกเขามาลบมันให้ออกหายไปเมื่อไรมาฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลอวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอจนอยู่จนหลงงมงายแพ้น้ำลายคนอยู่ตรงกลาง แพ้น้ำลายคนอยู่ตรงกลาง On one side, say let's go ที่รักคุณอย่าไปฟังเขามากเซ่ดูอย่างเงี้ยพวกก็มึนจนแทบเซ่ลำคุณเอียงเอียงกลับมาบางเทอย่ามัวมาไปฟังว่าฉันบ้าเซ่ถ้าเชื่อใจไว้ใจใครได้คนนี้เป็นไงพิสูจน์กันบางคนมีไฟเผาเราจนตายมีแต่คนนินทามีแต่คนอิจฉาโอ้ยก็เซ็งอ่ะ อย่ามาละเล่นกันนะเล่นกันอย่างนี้ก็เซ็งได้และไงล่ะ คุณแชร์ที่คนละมือคุณจะพูดไป for me นะก็สิบผู้ปากพิซซ่า หนึ่งสองสามฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลอวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอจนอยู่จนหลงงมงายรักมากมายที่สุดก็พังสุดท้ายฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลอวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอจนอยู่จนหลงงมงายแพ้น้ำลายคนอยู่ตรงกลาง สวัสดีทุกคนครับ
ก็
อยากรู้ว่าพี่เขาเล่นดนตรีกันยังไง
อยากรู้ว่ามันแค่ไหน
อยากรู้ว่าใครมาสายที่สุด
อยากรู้ว่าพี่เขานอนตะแคงข้างไหน อยากรู้ว่าใครกินเก่งที่สุด
อยากรู้ว่าพี่เขาตดเหม็น ได้ยินด้วยเหรอในกล้อง
ชอบชอบ
พบกับคำตอบของทุกคำถามได้ที่ Zeal Channel เย้
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของคอร์ดเรื่องของคอร์ด
อืม
ผมก็จะมีแอปตัวนี้ซึ่งชื่อ Componendo
อืม
อันนี้คือเป็นแอปที่
เรียกว่าไม่ต้องพูดกันมากแค่ฟังก็รู้แล้วว่าเดินเข้าโรงแรมมาเลยทีเดียว
เรียกว่า หรูหราแต่ว่าอยู่ในคีย์ C นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีให้เรื่องของคอร์ดคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดสี่อีกมากมายเนี่ยข้างล่างนี่คือคอร์ด
อืม tension ต่างๆ
tension เต็มไปหมดนี่คือคอร์ดหนึ่งก็คือมันก็จะไล่ไปแต่มันจะมีตัวกระพริบเห็นไหมครับตัวกระพริบนี่คือ
ตัวที่กระพริบนี่คือตัวที่เราจะไปตรงนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับเราสามารถ
ก็คือมีทางเลือกเนี่ยว่าจะไปนี้หรืออันนี้ก็ได้
ใช่ ใช่เหมือนอารมณ์เหมือนเล่นเกมกันนะ
อืมอืม
กดไปกดมาเฮ้ยเกาหลีว่ะ
เพราะ อ่า
เออ ก็ข้างล่างก็จะมีเป็นริมให้เรากดได้
นะอ
นี่เราก็ได้เพลงละหนึ่งเมโลดี้
ืม โอ้ก็อาจจะใช้ตัว
<laughs> ง่ายๆ
iPhone เป็นตัวช่วยอัดเพราะโปรแกรมนี้มันอัดตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ
อัดตัวเองไม่ได้ครับ
อืม
หรือว่าอัดได้แล้วผมไม่รู้อะพี่ <laughs> ไม่น่าได้
เท่าที่เคยดูอัดไม่ได้
อัดไม่ได้
ก็เราก็ใช้เปิดเครื่องนี้ไว้ปั๊บแล้วก็
อัด
เปิดเสียงนี่เข้าไปเข้าเครื่องนี้เพราะไงคนนึงน่าจะมีอยู่แล้วไม่มีก็ยืมเพื่อนก็ได้มีข้างๆนะฮะเออก็ถือเป็น
แล้วก็ใช่ ใช่ ซึ่ง แบบถ้าเราเล่นเปียโนไม่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีความรู้นิดๆหน่อยๆเรื่องของเอ่อเรื่องของคอร์ดเราก็สามารถใช้แอปตัวนี้ได้
อืม อ่ะ คอร์ด อืม
ไม่มีปัญหา
แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราต้องมีความรู้ทางด้านดนตรีอยู่หรือว่ามีเซนส์หรือว่ามีความรู้สึกที่ว่ารู้ว่าไอ้แบบนี้มันเพราะไอ้แบบนี้มันมันควรนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เพราะบางทีไอ้สิ่งที่มันกระพริบกระพริบเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะไปได้ทั้งหมด
<laughs> มันจะสวยหรู
ใช่ครับมันไม่ได้แบบว่ากดไปแล้วเออเออจูจูอู
อืม อืมอืมอืมคือถ้าคนอ่ะจิ้มมั่วมันจะงงเหมือนกันแต่ว่าถ้าคนดนตรีอ่ะรู้แล้วว่ามันจะไปตรงไหนได้แล้วเพราะ
อู้ก็ งง ใช่ ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ตอบสนองในเรื่องของเวลาเราคิดงาน
อืมอาจจะอ่าสร้างจินตนาการเพิ่มใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่สร้างสร้าง เหมือนแบบตอนเริ่มต้นอ่ะให้มันแบบ
แต่ว่าท้ายที่สุดเราต้องมีมีเมนมาจากตัวเราก่อน ก็คือต้องมีหัวสมองที่ที่จะรู้ว่ากดอันไหน
ใช่
ไม่ใช่ว่ามันจะสะดวกไปซะทุกอย่างไม่ให้จิ้มปุ๊บเป็นเพลงเลยไม่ขนาดนั้น
ฮะ ไม่งั้นก็คนทำดนตรีก็
ก็ไม่ต้องทำแล้วแหละ
ก็คงจะตกงานแล้วครับ
อืม
ส่วนอันนี้ก็ Garage Band
ครับ
มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ผมบาง
เออแต่อันนี้มันก็อัดได้หลาย track กว่าถูกป่ะ
ใช่อาจได้หลายแทร็กแล้วก็จะมี
นี่ครับฉาบที่เป็นรางวัลก็อยู่ในมือผมแล้วนะฮะขาดก็เพียงลายเซ็นเท่านั้นครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเซ็นกันก่อนแล้วกันนะฮะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าฉาบฉวยนะครับ
ฉาบ
ผมเรียกว่าโดนผู้ยี่ผู้ยำมาจน จนถือว่า
ถึงถึงเวลาของมัน ใช่ครับ
ว่าฟ้าไม่เคยเป็นใจ อิจฉาคนอื่นที่เขาได้
ถ้าใครได้ไป
อ่าเรียบร้อยครับยังไงรบกวนน้องที่ได้ไปติดต่อกลับมาด้วยนะครับว่าทีมงานติดต่อไปแล้วยังไม่ได้นะครับยินดีด้วยครับ
ไอ้เหี้ยเพลินเลย
สวัสดีพี่ๆวง Zeal นะครับ แล้วก็สวัสดีชาว Zeal Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมายืนยันว่าของรางวัลที่ได้จากพี่ๆวง Zeal นั้นส่งมาถึงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลายเซ็นจากพี่ๆทั้งห้าด้วยนะครับ สุดท้ายผมก็จะติดตาม Zeal Channel ไปทุกตอน แล้วก็ติดตามผลงานเพลงดีๆของพี่นะครับ Love Zeal Channel